แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกร้อย คำสำหรับช่องไทยออโต้วิทเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ Yamaha X-Max รวมถึงการแนะนำช่องเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอเอามา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิทแหล่งรวมความเคลื่อนไหวและรีวิวรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณรักรถรักความเร็วและอินกับทุกจังหวะของเครื่องยนต์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาไปดูรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์พรีเมียมที่กำลังมาแรงในกลุ่มคนเมืองและผู้ที่ชื่นชอบความสะดวกสบายในการขับขี่กับ Yamaha X-Max รถสกูตเตอร์ระดับ สามร้อย ซีซี ที่รวมเอาความหรูความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยมาไว้ในคันเดียว Yamaha X-Max โดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ตแบบยุโรป ไฟหน้าแบบเลดสองดวงที่ให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัย พร้อมระบบไฟ ดี อาร์ แอล ที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน หน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ที่สามารถแสดงผลได้ครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันระยะทางและการตั้งค่าต่างๆ ระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ที่ให้คุณสตาร์ทรถและเปิดเบาะได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจจริง เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยสูงสุด สำหรับขุมพลัง Yamaha X-Max มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี แบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหก แรงม้าแรงบิดที่ ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ให้อัตราเร่งที่ดีเยี่ยมเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic และด้านหลังแบบ unit swing ทำงานร่วมกับล้อขนาด สิบห้า นิ้วด้านหน้าและ สิบสี่ นิ้วด้านหลังที่หุ้มด้วยยางแบบ tubeless ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส และระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ที ซี เอส เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ เบาะนั่งขนาดใหญ่พร้อมพนักพิงหลังสำหรับผู้ขี่ พื้นที่ใต้เบาะสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ถึง สอง ใบเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปเดินทาง สำหรับราคาของ Yamaha X-Max ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ให้ความสบายแต่ยังคงความแรงและความหรูไว้ในตัวเดียว Yamaha X-Max คือคำตอบที่น่าสนใจมากอย่าลืมว่าในตลาดสกูตเตอร์ สามร้อย ซีซี ตอนนี้ X-Max ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั้งในไทยและต่างประเทศ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ Yamaha X-Max และถ้าอยากดูรีวิวรถอื่นๆ หรือมีคำแนะนำอะไรสามารถบอกเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับไทยออโต้วิท หากคุณต้องการให้ผมเพิ่มเสียงภาคหรือภาพประกอบกราฟิกประกอบสคริปต์นี้ก็สามารถแจ้งได้ครับ คุณอยากได้เวอร์ชันสคริปต์เสียงภาคแบบไหน